ชีวิตสู้ไปให้ได้
ได้
ก้าวไปแม้เจอปัญหา
แม้เจอปัญหา
ชีวิตต้องสู้อยู่อย่างมา
ชีวิตต้องสู้อยู่อย่างมานา
ไม่ยอมแม้เจอปัญหาศรัทธามั่นคงไม่นายจะทำความดี
ดี
ที่พ่อสั่งสอนเอาไว้วันนี้
หากไม่ถอดใจสักวันคงถึงฝั่งฝัน
ใจ จะสู้บ่ยานทุกวันเผชิญปัญหา
ตราบใดตะวันส่อแส งไม่มีคำว่าอ่อนแรงสัญญาจะสู้ไม่
ว่าอ่อนแรง
เขาร้องเหมือนอยู่บ้านเช่า
ถอย ชีวิตของคน
ห้องติด
กินลนสุดลมหายใจ
กันอ่ะ แกร้องต้องเหมือนร้องอยู่กับทุ่งนา
หากแม้ร่างกายเสื่อมไปแต่ใจยิ้มสู้
ไฟ
ดี
เสม
เต็ม
เสมอ
อ ชีวิตต้องสู้คือผู้มีชัยขอบคุณทุกกำลังใจมาลัยที่มอบให้
ถ้าแกรอเรือรอลิงแกแยกไม่ได้
ไม่ลืมพระคุณ FC ที่ท่านเมตตาวันนี้คนชื่อมานาสัญญาจะสู้ไม่ถอ
แต่ถ้าห้องเสียงเข้าห้องอัดก็เพลงร้องก็ไม่จบ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ตัดต่อได้
เอาแดนเซอร์มันมาเต้น
ย
ฟังย้ำไหนให้มันได้กำลังใจไหม
โอเค ดี
ครับผม
แดนเซอร์
มันต้อง
จะ
แนว
แบบนี้เพลงเจ้า
ได้คลายหนาว
นี้สิคึกคักอยู่
เอาฟังดีๆนะครับ
มวน แนวเนี่ย
เอาเราเอาแบบมานี่ครับแบบเก่าแล้วอ่ะชีวิตต้องสู้คือผู้ไม่แพ้
มันได้เต้นใส่
ชีวิตหดหู่
ไม่เคยคิดจะอ่อนแอ ไม่เคยไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆฟังย้ำไหนคนกับน้ำตาน้ำตา
ถึงใจเหรอครับถึงใจ
เศร้าเลยมันเศร้าครับมันเศร้า
ถึงใจถึงใจ
มันเศร้ามันเพลงกำลังใจเพลงเจ้าน่ะเพลงขอกำลังใจ
ก็บอก
อ่ะโหวตโหวต โหวต
เอาแบบไหน
เอาแบบเร็ว
เรา เราไปเอาทำ
เอาแบบเร็วนะฮะ
แบบเร็ว
ผู้ใดว่าเอาแบบเร็วยกมือขึ้น
ว่าพึ่งว่าจะมาลอง
เอาแบบเร็วแหละ
ยก ยกยก
จะได้กำลังใจ
เศร้ามาแต่หึง
โอ้ยผู้ใดยกแสดงว่าอยากเสาเบิดเลย
แทนที่เขาจะม้วนหนาห้านมันก็เป็นนางเศษน้ำตามุมไผ่มุมมันอยู่
เว้าใส่ง่ายเพลงนี่ใส่ได้สองเวอร์ชัน
เหรอ
ครับผม
ถ้ามันบรรยากาศจังนึงกะจังไห้
เสากับเสาล้วนเลย
อันแบบนึงก็คือ
พี่มานาร้อง
คือ
เหมือนไปแอบร้องอยู่อะ
มันสิคือเพลงของ
ต้องออกเสียงลุงอะ
ท่านไทยบ้านนอกกำลังสิไปเฮ็ดแม่นบ่
ไม่เท่าไม่เท่า
เพลงคาราบาวร้องมา
เพลงลมหนาวเพิ่นน่ะ
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจอจ้า เห็นไหมเขาร้องนั่น
ครับผมเสียงสูงมาก
อันนี้ยัง ต้องสู้ ไม่แพ้ เศร้าไปน้ำละคอยนะโอ้ยรอดพอดี ใจสิขาดนอน
ลุงพลเห็นน้ำ
เอาเวอร์ชันใหม่ก็ได้
ลุงพลเห็นน้ำเพลงเร็วเนาะแบบทำนองเร็วมันก็
ครับ มาแม่นลุงพลย้ายเมื่อกี้เลยย้ายเบ้า
มวน ยายพ่น ว่าเอาแบบ
เป็นจังไดบาทนี่
แนวเร็ว
ม่วนครับม่วน
ดีขึ้น
มันต้องม้วนนะเนาะเพลงอย่างที่มาเศร้าก็ได้แท้เพลงไปก็เศร้าก็แห้งแล้ว
เอา กษัตริย์เดี๋ยวผมกับสีไปขอฝึกลองนะครับ
เอาอีกจักหน่อย มีร้องอีกจักหน่อยเอาหลายๆโลด
บัดที่นี่เวลาให้ประเทศดนตรีให้นี่มันที่ออกบักบวยคักเด้ออกหวยคักเลยวันต่อไป
เอาซอดแจ้งโคโลก็ได้ตัว
คาราบาว
ชีวิตของเขา จ้างจะมาซอดแจ้งโคโลนั่นน่ะ ครับ
ชีวิตต้องสู้คือผู้ไม่แพ้
ไม่เคยคิดอ่อนแอ
อ้าว
ไม่ยอมแพ้ใคร
ไปแน่พี่น้อง
ตบมือหน่อยแล้ว
ง่าย
ตบมือ
อดทนเป็นคนต้องทำใจ
ตบมือ
ชีวิตสู้ไปให้ได้ก้าวไปแม้เจอปัญหา ชีวิตต้องสู้อยู่อย่างมานาไม่ยอมแม้เจอปัญหาศรัทธามั่นคงไม่นาน
มีคนเบิ่งของข่อยบ่
จะทำความดีที่พ่อสั่งสอนเอาไว้วันนี้หากไม่ถอดใจสักวัน
ไล่อันนั้นนะ
จะสู้บ่ยัน
ตราบใดตะวันส่องแสงไม่มีคำว่าอ่อนแรงสัญญาจะสู้ไม่ถอย
ไปเลยยาวเลย
ชีวิตของคนดิ้นรนสุดลมหายใจหากแม้ร่างกายเสื่อมไปแต่ใจยิ้มสู้เสมอ
เอาไทยบ้านนอกบ่มาบ่มือนี่นะ
ชีวิตต้องสู้คือผู้มีชัย
สู้
โทรตามแล้วได้ไหม
คุณทุกกำลังใจมาลัยที่มอบ
ข่อยถ่าฟังลมหนาวเจ้าลูก บอกไปบอกถ่าฟังลมหนาวอยู่
ไม่ลืมพระคุณ FC ที่ท่านเมตตาวันนี้คนชื่อมานาสัญญาจะสู้ไม่ถอย
เออจังสันละเอาไปหล่นยาวๆในแม่ยัง เห็นหนาไอ้พี่แอดคาราบาวเว้ย
จะสู้บ่ยันตราบใดตะวันส่องแสงไม่มีคำว่าอ่อนแรงสัญญาจะสู้ไม่ถอย ชีวิตของคนดิ้นรนสุดลมหายใจหากแม้ร่างกายเปลี่ยนไปแต่ใจยิ้มสู้เสมอ ชีวิตต้องสู้คือผู้มีชัยขอบคุณทุกกำลังใจมาไรที่มอบให้มา ไม่ลืมพระคุณ FC ที่ท่านเมตตาวันนี้คนชื่อมานาสัญญาจะสู้ไม่ถอย
อ้าว
เขาลุกขึ้นวิ่งเกือบใส่แล้วเอาไปเกือบมาสั่นว่าเก็บเกือบเก็บเกือบ
โอ้ยคักเลย
เอาจังสีน้อย
เอาผมบ่มีปัญหาเลยผมเขียนเนื้อให้แล้ว แล้วแต่จะไปแต่งเอาได้ทำนองก่อน
ร้องไปน้ำหัวขวดไปร้องไปน้ำจะบ้าเหรอ เพลงเจ้ามันเพลงให้กำลังใจเจ้าต้องร้องเพลงเสียงสูง
โอ้ ใจมารัวๆเลยครับ
คักเนาะ
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจอจ้า
เขาแต่งเพลงให้ YouTube แต่ละคนค่ะ เรา FC อย่ารามากันนะคะ
ส่วนของ
ลุงหนามาเป็นเทรนให้ด้วยนะคะวันนี้แล้วก็มีอาจารย์ นะคะมีเพลงของพี่มนา มีเพลงของลุงมีเพลงของบริษัทมนโอมนะคะ จ้ะ เพราะฉะนั้น FC ทุกคนอย่ามีดราม่ากัน นะคะ
ว่าเพลงมันได้พลังเข้าใจป่ะ
ครับผม
จะเป็นลมได้ยาย
โอ้ ลุงพลนี่พลังเสียงโอเคเลยครับผม
อันนี้ถือว่าข่อยอั้นไว้ได้เลยนะเพราะว่าข่อยเกรงใจมันจะเข้าไปหูคนอื่นเบิด
อันนี้เขามาแต่งเพลง
เข้าแล้วครับลุง
เข้าไปหลาย
กันค่ะ
เข้าแล้ว
นะคะ
บอก การร้องเพลงมันต้องใช้อารมณ์
อาจารย์น่ะแต่งเพลงให้กับลุงนะคะ กับบริษัทมนโอม
นี่เขาเรียกว่าคนที่จะร้องเพลงนะไม่ใช่ว่าร้องกันง่าย
แล้วก็มีมานา แล้วก็จะมียูทูบเบอร์อีกหลายคนที่อาจารย์
ต้องใส่ inner เข้าไปด้วย
ๆใช่เขาเรียก inner
กำลังจะแต่งเพลงให้กับยูทูบ
แปลว่าหยัง
inner เข้าให้ถึง
เบอร์ค่ะ
ทุกช่องจะ
อารมณ์
เข้าให้ถึงอันนี้ใน
มีเพลง
คือลุง
เนื้อหาของ
เนื้อ
อยากให้ทุกช่องมี
เพลง
เพลง
เพลง ลุงก็เลยมา train เพลงให้แต่ละช่องนะคะ ทุกคน
เข้าให้ถึงเจ้าของ
ของพี่เสือ
อย่า
น้ำ
ไม่หยัง
ราม่ากันนะคะ
เด็กมาแล้วกินมาม่าบ่
เออ
โอ้ยหนาวก็หนาวพอแห้งอ่ะยังกินมาม่าอยู่
ของพี่เสือจะเป็นเพลงแนวฮิปฮอป
ลุง ลุงมา train ให้นะคะ
กะร้องตอนตอนสิท่ายังอ่ะม้วนอยู่อ่ะ
จ้ะ
อยากได้น้ำจะขวดนี่ยังไงเนาะ
ลุงจิมไปกับพี่ไทยบ้านนอกกำลังเดินทางมา
นั่น ได้น้ำจักขวดอ่ะพี่น้องเอ้ย
ไทยบ้านนอกมากเราบอกอยู่ไสไทยบ้านนอก
ค่ะ กำลังเดินทางมาค่ะ
ไทยบ้านนอกอยู่ใส่
เออ
โอ้ยใบ
ค่ะ
เราคู่
ยางเอ้ยพาอีโมจะมาไวๆใบยางเลย
มากับลุงจิมนะคะ ค่ะ
กับลุงจิม
ค่ะ
มานะร้องเพลงของเฟื่องเลย
พี่ลิล็อกแขวนอ่านไลน์ด้วยแอดแอนอาจจะใช้โทรศัพท์นี้
เฟื่องอยู่นี่ไหมไม่เห็นอยู่เลย
เฟื่องบ่มา
ไลฟ์สดอยู่นะคะพี่ลิล็อกแขวน
บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยว
นะคะค่ะ เดี๋ยวลงไลฟ์เดี๋ยวจะอ่านไลน์นะคะ ใครที่ทักไลน์แอดเข้ามานะคะจ้า
นี่ครับ
ลุงมา train ให้กับยูทูบเบอร์นะคะ ทุกคน
จากใจ
นะคะ
FC วันนี้ได้มากกอก
คือยูทูบเบอร์จะต้องมีบทเพลงของเป็นของตัวเองนะคะ
อ้าว
อาจารย์กำลังแต่งให้แต่ละคนนะคะ
จาก
เพลงอันนี้เพลงใคร
เพลงของพี่เฟื่องครับ
พี่เฟื่องบุญชูบ่
หลับแล้ว
อยู่ไหนนักร้องอ่ะ
นอนแล้วนักร้อง
ไปดึงขาแล้วมา เอาอาจารย์จะกลับเด้วันนี้อาจารย์ไม่อยู่แล้วพรุ่งนี้อาจารย์
แม่นแล้วบ่ได้
ใช่
กลับเด้
อยู่เด้
เดี๋ยวคราวหน้าอาจารย์มาอาจารย์ก็จะ
ไม่ต้องคราวหน้าละวันนี้แหละ
ใช่ไหมอาจารย์
เอิ้นเฟื่อง
ไปเรียกมาไปเสือพาไปพามา
บ่แม่นคราวหน้าอาจารย์มาก็มีบทเพลงคนอื่นนะเนาะ
โอ้ โอ้ครับครับครับ
นั่นแหละก็คราวหน้าอาจารย์มาก็มีบทเพลงให้แอนด้วย
เหรอ
งั้นเอาของผมเอา
ได้บ่
อ้าวใช่ใช่ไงเนาะ
ของผมสัก
เอา
เนาะ
ไม่หนูมีหน้าที่
มาอีกรอบหนึงบ่
เนาะปลาเราเนาะ
ข้อกำลังออกเนาะ
คราวหน้ามาก็มีบทเพลงหนูดิ
มาหน้าอีกรอบหนึงเพิ่นมาเพิ่น
รออยู่เด้อท่าอยู่
ข้อกำลังออก
ถ้าจะเอาซ่าๆก็ได้ ชีวิตต้องสู้คือผู้ไม่แพ้
นั่นแหละ นั่นแหละไม่เพิ่นบอกแล้ว
แม่นก็ออก
ไม่เคยคิดจะอ่อนแอ
มีแทรกภาษาไทยด้วย
ไม่ยอมแพ้ไปง่ายๆขยันอดทน เป็นคน
ต้องทนทำใจ
ต้องทนทำใจ บทเพลงส่งท้ายแล้ว ชีวิตต้องสู้คือผู้ไม่แพ้
ไม่เคยคิดจะอ่อนแอไม่ยอมแพ้ไปง่ายๆ
ก็ดูแล ง่าย
ขยันอดทนเป็นคนต้องทนทำใจชีวิตสู้ไปให้ได้ก้าวไปแม้เจอปัญหา ชีวิตต้องสู้อยู่อย่างมานาไม่ยอมแม้เจอปัญหาศรัทธามั่นคงไม่นาน เคยทำความดีที่พ่อสั่งสอนเอาไว้วันนี้หากไม่ถอดใจสัญญาความฝัน
ย่าน
ทุกวันตะวันส่อแสงไม่มีคำว่าอ่อนแรงสัญญาจะสู้ไม่ถอย ชีวิตของคนดิ้นรนสุดลมหายใจหากแม้ร่างกายเสื่อมไปแต่ใจยิ้มสู้เสมอ ชีวิตต้องสู้คือผู้มีชัยขอบคุณทุกกำลังใจมาไรที่มอบให้มา ไม่ลืมพระคุณ FC ที่ท่านเมตตาวันนี้คนชื่อมานาสัญญาจะสู้ไม่ถอย จะสู้บ่ยันตราบใดตะวันส่องแสงไม่มีคำว่าอ่อนแรงสัญญาจะสู้ไม่ถอย ชีวิตของคนดิ้นรนสุดลมหายใจหากแม้ร่างกายเสื่อมไปแต่ใจยิ้มสู้เสมอ ชีวิตต้องสู้คือผู้มีชัยขอบคุณทุกกำลังใจมาไรที่มอบให้มา ไม่ลืมพระคุณ FC ที่ท่านเมตตาวันนี้คนชื่อมานาสัญญาจะสู้ไม่ถอย
จะชวนแน่จะชวนแน่
ก็ขอบคุณลุงพลนะครับที่ให้โอกาสมาร้องที่นี่แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ที่แต่งเพลงให้แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมนะแล้วก็ที่สำคัญเนาะ ที่พี่สกรีนครับ990 บาทนะฮะ
เอาอีกแล้วขายแล้ว
ขายของนะครับ
โปร1 990 บาทพร้อมเสื้อนะครับแล้วก็โปร2นะเซรั่มนะครับ1,200 1,160 บาท1,108 1,190 บาทนะฮะ
1,090 บาท
เอา1,090 บาท
เอาแล้ว
สตอรี่เป็นกำลังใจเป็นมาลัยแทนมาเด้อ
เปลี่ยนเรื่องทันทีเลย
เอาเปลี่ยนเรื่องทันที
สุดท้ายพ่อแม่พี่น้อง
อย่าหายแล้วลุงควันไฟ
สุดท้ายแล้วคืนนี้เราก็จะจากกันแล้วยกมือขึ้น เอามือเตะกันเลย เอาทำตามทำตาม ยกมือขึ้น พนมมือสองข้าง ใครไม่ยกมือ
ไปได้ถึงแสน ไปถึง100,000
เดี๋ยวไม่มีเงินมีทองนะใครยกมือทำตามคนนั้นจะร่ำจะรวย
สาธุ
ถูกหวยรวยเบอร์
สาธุ
เป็นหมื่นล้านแสนล้าน โชคดีพี่น้อง
พอแล้วครับโอ้ จบแล้วนะคะทุกคน
อาจารย์ครับขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณนะคะลุงขอบคุณอาจารย์ค่ะ
นะครับขอบคุณอาจารย์ครับ
อาจารย์เดินทางตอนไหนคะ
พรุ่งนี้ก็